Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
Good Mind ความสำเร็จเริ่มได้จากการดูแลใจให้ดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Mind นะครับ ผมช้างน้อยกุญชร ณ อยุธยานะครับ วันนี้ผมอยู่กับหมอเอิ้นครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพูดถึงบรรยากาศการทำงานนะครับ หัวข้อของวันนี้ครับหมอเอิ้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความปลอดภัยทางจิตใจให้กับทีมงานครับ
อือหือ
บางทีเนี่ยเราเป็นหัวหน้า
อือหือ
เราจะทำตัวยังไงให้ลูกน้องรู้สึกว่าเวลามาคุยงานกับเราปรึกษาเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือว่า Safe Zone เราต้องทำตัวยังไงครับ
ในทางจิตวิทยาหรือในมุมของคนที่ดูแลเยียวยาจิตใจเนี่ยบอกเลยว่าหลักสำคัญนะคะของจิตใจที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกอิสระมีความสุขและกล้าที่จะใช้ศักยภาพ เรียกว่าเมล็ดพันธุ์สำคัญมันคือ safe zone มันคือสภาวะของการที่เรามีความสงบด้วยตัวเราเองเนาะเรามีความสงบมีความผ่อนคลายมีความเบิกบานใจมันทำให้เราพร้อมที่จะเกิดความคิดสร้างสรรค์และอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น
อืม
ในสภาวะนั้นมันจะเกิดขึ้นได้
อืมอืม
เราต้องรู้สึกว่าเราปลอดภัยมั่นคงก่อน
อืม
ใช่ไหมเราระวังใจ
อืม
ระวังใจคนที่อยู่ตรงหน้าเรา
อืม
ระวังใจตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมอันที่สองคือเราต้องมี ความเรียกว่าเชื่อใจก่อน
อืม
อนุญาตให้เราเป็นตัวเองได้คนอื่นก็อนุญาตให้คนอื่นเขาก็เป็นตัวเองได้ มันก็จะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าการยอมรับ
อืม มีวิธีแนะนำไหมครับว่าหัวหน้าควรมี ทักษะหรือท่าทียังไง
จริงๆแล้วต้องบอกว่า สิ่งเหล่านี้อะค่ะ เรามีความสามารถที่จะเป็นมันได้อยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการหยุดนิดนึงนะเพื่อที่จะรับฟังคนอื่น
อืม
รับฟังคนอื่นเสร็จแล้วเห็นว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไง นะก็ ไม่ตัดสิน
อืม
แล้วก็อนุญาตให้เขาคิดแล้วก็รู้สึกในแบบที่เขาเป็นได้ในขณะที่ตัวเราเองก็อนุญาตให้ตัวเองคิดแล้วก็รู้สึกในแบบที่ตัวเองเป็นได้นะ
อืม อีกอันหนึ่งที่ผมสนใจคือ เราสร้าง connect ระหว่างจิตใจกันยังไง ให้กับคู่สนทนาที่เขารู้สึกแบบวางใจเราไว้ใจเราเนี่ย
เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะอย่างตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย
อืม
เรามองตากันใช่ไหม
อืม
คราวเนี้ย ถ้าเอิ้นนะก้มหน้าก้มตาคุย
อืม
แบบนี้อย่างตอนเนี้ย
เล่นคอมไปด้วย
พี่ช้างรู้สึกยังไง
ไถมือถือไปด้วย
ตอนนี้พี่ช้างรู้สึกยังไงเนี่ยเอิ้นไม่มองหน้าพี่ช้างแล้วนะ
แล้ว รู้สึกมึงไม่ได้ฟังผมเลยนี่ครับนี้
<laughs> ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ
เออ
body language ก็สำคัญมาก
อาท่าที
ใช่ท่าทีก็สำคัญมากงั้น หนึ่งคือ eye contact ต้องเกิดก่อนเนาะ
อืม
คือเราก็ต้องมองเขาอะ คราวนี้การมองของเราเนี่ยตาเราเป็นหน้าต่างของใจนะ
อืม
คนที่ข้างในแบบโหแกมันไม่ได้เรื่องเลย
อืม
เอออันนี้อู้งานหรือเปล่าวะ
อืม
<laughs> คิดอยู่แค่นี้เนี่ยนะ
อืมๆๆๆ
โอ้โหไม่ต้องมองตาก็ได้อย่างนั้นน่ะ
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นสายตาที่เบรมที่ดุดันเนี่ย อันเนี้ยเขาก็ไม่มีทางที่จะรู้สึกปลอดภัยละที่อยู่ใกล้ๆเรา
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าใจเราเนาะมันมีเมตตา คือ
อืม
เฮ้ยเราอยากเข้าใจเขาเราอยากช่วยเขา เออเราอยากรู้ว่าเขามีปัญหาอะไร เราอยากให้เขา ได้เป็นตัวของตัวเองเราพร้อมที่จะมองเห็น เนี่ยคือถ้าข้างในเราเป็นแบบนี้ค่ะแววตาเรามันก็จะส่งมานะ นั้น
อืม
คนที่มองก็จะรู้ ใช่ไหม
ผมฟังเรื่องนี้นึกถึงสมัยผม เริ่มทำงานใหม่ๆผมนี่ก็เป็นคนชอบคิดเยอะเนาะ
อืม
เหมือนแบบเจ้าแห่งจินตนาการ เวลาเราอยู่กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ฝันเฟื่องพูดมีโปรเจกต์เยอะ
อ่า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 
แต่เวลาเราอยู่กับเจ้านายนะอันนี้ย้อนไป10-20ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
เอ๊ะแต่มันพูดไม่ออกว่ะ
อ่าฮะ
เออ ผมไม่แน่ใจ น้องๆหรือคุณผู้ฟังรู้สึกแบบนี้บ้างไหมแต่ผมมาเป็น
อ่าฮะ
ทำไมรู้ไม่เก่งเหมือนตอนอยู่กับเพื่อนวะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก คำพูดคอมเมนต์ของเจ้านาย ก่อนหน้านี้
อืม
มันเป็นกระบวนการปกป้องตัวเองหรืออะไรยังไงพออธิบายเรื่องนี้ได้ไหมครับ
อืมหมอว่านี่แหละคือจุดแตกต่าง
อืม
ของการที่เวลาที่เราอยู่ใน safe zone ของจิตใจเรา
อืม
กับการที่เราอยู่กับ fear zone ถ้าเกิด วันนี้เราเป็นเจ้านายนะบอกว่าเราไปลองย้อนดูในวันที่เราเป็นลูกน้องอะ
อา อืม
คำไหนที่ขยี้หูขยี้ใจเราที่สุด
อืม
มันจะมีคำในแบบลักษณะของตัวเองอยู่นะแต่ว่า
อืมอืมอืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็จะลงมาเป็นคำที่
เออ
มันเป็นการตัดสินน่ะ
สุดท้ายมันเป็น culture ขององค์กรเลยนะ
ใช่มันเป็นการตัดสินอย่างเช่น
อืม
เออพี่ไม่ชอบอ่ะอันเนี้ย
อืม
คิดอย่างนี้ได้ยังไงคิดได้แค่นี้หรอ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย ผิดพลาดผิดอีกแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมนั้นคำที่มันเป็นคำตัดสินต่างๆเนี่ยค่ะ นั้นเราอาจจะต้องระวังเนาะ นั้นการที่เราจะสร้าง
อืม
safe zone ให้เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยบอกว่าเราเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตัวเราเลย
อืม
งั้นเราทุกคนเนี่ยเราสามารถสร้าง safe zone ให้เกิดขึ้นในใจของตัวเราเองก่อน งั้นก่อนที่เราจะไปคาดหวังกับคนอื่นหรือองค์กรใช่ไหมอ่ะอันที่สองคือถ้าเราเป็นหน่วย unit เล็ก โครงสร้างใหญ่อาจจะไม่เอาด้วยอ่ะเรื่องนี้แต่ว่าในกลุ่มการทำงานของเราอ่ะเราเริ่มต้น
อืม อืม
สร้างพื้นที่ปลอดภัยในกลุ่มของเราก่อนดีไหม
จะว่าไปฮะคำว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยมันตีความได้สองความหมายใช่ไหมครับ ครั้งแรกที่ผมได้ยินเนี่ยผมนึกว่ามันหมายถึงพื้นที่ที่อยู่ได้สบายๆมีความมั่นคงงานดีเงินดีอย่างเดียว มันแตกต่างกันยังไงครับ
แล้วหมอก็ย้อนนึกถึงเคสที่เคยมาปรึกษาหมอ
อือฮึ
ตอนแรกเนี่ยมาด้วยเรื่องว่าทะเลาะกับสามีนะโอ้อยากจะแยกกันเนี้ย
อือฮึ
เอาไปเอามาเนี่ยคุยไปคุยมาเนี่ยไอ้ที่ทะเลาะอารมณ์ไม่ดีเหวี่ยงโกรธเนี่ยนะมันคือสิ่งที่พกมาจากที่ทำงานต่างหาก
อือฮึ
แล้วสิ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้จากที่ทำงานก็คือการที่เขาอะ รู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้ใช้ศักยภาพ ในสิ่งที่เขามีที่เขาเป็นเขารู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ชอบตัวเอง ในที่เป็นแบบนั้นแต่เขาไม่เลือกที่จะลาออกเพราะเขาคิดว่านั่นคือ safe zone
อืม
เพราะเป็นความมั่นคงไง
อืม
ตำแหน่งก็ดีเงินก็ดี
อืม
มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยบล็อกไปหมดเลยนะว่าคืองั้นฉันก็ทำสิ่งที่มันเป็น routine ที่อยู่ตรงนี้ไปแล้วก็บล็อกไปเลยว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีศักยภาพอะไร
อืม
แต่คราวนี้ทันทีนะที่เขาอะรู้ว่าอ๋อไอ้ความโกรธหรือปัญหาที่บ้านเขาเนี่ยมันมีเหตุมาจากอะไร ใจเขามันเริ่มสงบขึ้น
อืม
มันเริ่มเบิกบานขึ้นเนาะก็จะเห็นความเป็นจริงว่าเฮ้ยจริงๆอะตัวเขาอะมันมีศักยภาพมากกว่าที่ที่เขาอยู่ แล้วมันมีฝันอะไรคะที่เขาอยากทำแล้วเขาคงเสียดายถ้าชีวิตนี้เขาไม่ได้ทำ
อืม
งั้นเขาก็เลยสุดท้ายนะเขาเลือกที่เขาอะก็จะไปทำความฝัน เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาคิดว่า safe zone แล้วฉันก็คือไม่ลาออกอะจริงๆแล้วตอนนั้นอะคือ fear zone นะ
อืม
อันนี้ก็เช่นกันค่ะคือจุดต่างตรงนี้เลยก็คือว่า บางทีอะเราอะบอกว่าเนี่ยแหละคือ safe zone ของฉันคือคำว่า safe zone ของฉันเนี่ยถ้ามันคือการที่ฉันไม่ได้ทำอะไร การที่ฉันทำอะไรตาม routine การที่ฉัน ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอันนี้อาจจะไม่ได้ safe zone จริงมันอาจจะเป็นแค่เกราะป้องกันใจของเราเท่านั้นเอง
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เรามี safe zone จริงๆเราจะรู้สึกมีความกล้าหาญ
อืมเพราะฉะนั้น safe zone กับ fear zone นี่มันเป็นเส้นบางๆเนาะ
ใช่
คือถ้าตีความผิดมัน จาก safe zone มันอาจจะเป็น fear zone ได้นะครับทีนี้มามองในเชิงขององค์กรบ้าง
ใช่
องค์กรที่มันมีการ เจ้านายสามารถที่จะรับ feedback เยอะๆแล้วสามารถที่จะแก้ไข ให้ organization การทำงาน ในองค์กร มันดีขึ้นปรับปรุงตลอดเวลา
อ่าฮะ
กับเจ้านายที่ ไม่ค่อยยอมรับ feedback ไม่ฟังไม่ค่อยฟังทำแบบเดิมดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
ความแตกต่างของสองอย่างเนี่ย หมอมี case study ไหมฮะ ว่า ผลออกมามันจะเป็นยังไง
ถ้าเราไปอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Fearless Organization นะคะก็จะเป็นการพูดถึงในเรื่องของ Safe Zone กับการทำงานแล้วก็องค์กร
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมีการเปรียบเทียบชัดเจนระหว่าง2โรงพยาบาลนะซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มี การที่ข้อมูลในเรื่องความผิดพลาดสูง กับข้อมูลมีความผิดพลาดต่ำซึ่งไอ้ความผิดพลาดเนี่ยนะถูกรายงานโดยคนทำงาน
อืม
นะถูกรายงานโดยแต่ใช่ช่วยกัน
ช่วยกัน report กันเอง
report กันเองแต่ว่า
อืม
culture วัฒนธรรมองค์กรสองอันเนี้ยต่างกัน พอไปดูในรายละเอียดเนี่ยปรากฏว่า ไอ้ที่ร้องเรียนไอ้ที่ร้องเรียนเยอะเนี่ยนะกลายเป็นองค์กรที่ ความผิดพลาดน้อย
อืม
มันร้องเรียนมาจากใคร ร้องเรียนมาจากคนไข้ญาติคนไข
อืมคนนอก้
คนข้างนอกผู้ป่วยใช่ไหม งั้นอันนี้สะท้อนอะไร งั้นสะท้อนว่า งั้นการที่คนทำงานนะคะ มีพื้นที่ในการที่เขาจะแชร์ มีพื้นที่ในการที่รับฟังมีพื้นที่ที่เขาจะไม่กลัวว่าเขาจะผิดพลาด
อืม อืม อืม
แต่ผิดพลาดนั้นแล้วอะ เกิดการเรียนรู้นะ
อืม
ผิดพลาดแล้วเกิดการแก้ปัญหานะ งั้น มันก็จะทำให้ที่ทำงานนั้นเนี่ยคือมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับการทำงานที่ทันสมัยอยู่เสมอเนาะ
อืม
งั้นอัตราความผิดพลาดจริงๆคือมันก็คือแค่นั้นจริงๆอะ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหัวหน้านะครับเราก็ลองเลือกดูว่าอยากจะเป็นองค์กรแบบไหน เป็นองค์กรที่รับฟัง feedback จากคนข้างในแล้ว
อืม
มีข้อผิดพลาดจากร้องเรียนจากคนข้างนอกน้อยๆหรือเปล่าก็ลองดูนะครับ
อืม
ขอให้กำลังใจหัวหน้าทีมทุกคนนะครับที่จะสร้างเอา culture นะครับให้กับองค์กรนะครับเพื่อที่ เราจะได้ทำงานแบบสบายใจวางใจไว้ใจซึ่งกันและกันครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud.co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่างๆ